กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเนาะ พบกับหนุ่มนาพากินพาเที่ยว มื้อนี้หนุ่มนาก็สิได้ไปส่งสการเนาะเป็นอาจารย์อันนี้ก็เป็นญาติผู้ใหญ่อีกผู้หนึ่งนะที่ ได้สั่งได้สอนหนุ่มนามาเนาะ เพราะว่าได้ ได้เคยเรียนนำเพิ่นอยู่ แต่ว่ายังบ่ค่อย ออกเนาะพี่เนาะตื่นตัน ตอนนี้ก็ได้มาฮอด ที่ป่าช้าแล้วเนาะเออที่ป่าช้าบ้านเฮาเนาะ ก็ถือว่า เป็น วันที่ ได้เสียญาติผู้ใหญ่ไปอีกเนาะคนหนึ่ง
ไปกระดาษมือ
นี่คือเป็นลูกสาวเพิ่นเนาะที่ที่ถือรูป แม่ไว้
ผู้ทางหลังนะจับไปเด้อผู้ทางหลังเด้อ ที่ข้างอ่ะไม่
คนถือว่าหลายนะพี่น้อง มาหลาย มื้อนี้บ่ได้เว้าหลายก็ขออภัยนะพี่น้องผม เว้าบ่ออก ขายน้ำขายน้ำ
เครื่องชงเขา ชงนะแม่ ชงกับป้าต้อมมาพุ่น เราอยู่จะใส่เราอย่างมานะ ทีมปูเลย มานะแม่มาเถอะ โอ้ถ้าคนตี
นี่ก็เป็นพิธีการวางดอกไม้หน้าศพเนาะ
คอยเลยว่าดังๆแน่ อ๋ออ๋อระบาวนั่นนี่เหยียบที่ที่ที่ ไปใส่กับไฟดอก
ไปใช้โอ้ยเยอะ
ได้นอนอยู่บ่ นอนไหนก็ได้เด้อ
เอาเดี๋ยวนอนดิ นอนมารับ จักยังวะ เป็นยังหมดเตตอนนั้น งามๆมาบ้าน คนอ้วนงามๆมาบ้าน ไปแล้วอันหาคือเกาะกัน
เดี๋ยววางพิธีดอกไม้แล้วแล้วเพิ่นก็สิทำการวะ จุดเลยเนาะ นี่ก็เป็นญาติพี่น้องหรือว่าลูกหลานเพิ่น ก็ หลายคนอยู่เนาะที่บวชหน้าไฟให้ จุดเลยเนาะ
มันครับมันไปว่าบ่ได้ ในเมืองในนา กูเอางูเห่ามากันจับก็ดีโอ้ยสอยอีกแล้ว หลอกงูเห่าเพิ่นสงบสงบอยู่ ระวังเดินบึ้มลงมาจากหนาเด้อ เดี๋ยวก่อน
นี่ก็ทำการ จุดไฟแล้วเนาะ หนุ่มนาก็สิได้ขอลากลับก่อนสิได้ถ่ายเบิ่งเท่านี้พิธีกรรมงานศพแบบลาวๆแบบสบายสบายของเฮาเนาะ เอาละเนาะบัดนี้หนุ่มนาก็สิขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีคลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ